สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ยูทูบ Povsophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอเมือง ตำบลคลองเปงครับผม มาถ่ายทำกับนกปากห่างอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้อากาศเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง นกปากห่างมานอนเยอะเลยครับ นกปากห่างกับนกกาน้ำนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นธรรมชาติล้วนๆ เลยครับนี่ นกปากห่างตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห นกกาน้ำนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ ก็เยอะเหมือนกัน นกกาน้ำกับนกปากห่างนี่ครับ มันมารวมกันนะครับ มันนอนรวมกัน แต่แปลกอย่างหนึ่งครับ มันเวลานอนมันนอนรวมกันนี่แหละ แต่เวลามันกินอาหารเนี่ยมันกินไม่เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง นกปากห่างมันกินแต่หอยอย่างเดียว ปลาให้กินมันไม่กิน แต่นกกาน้ำก็เหมือนกัน มันกินแต่ปลาอย่างเดียว หอยมันไม่กินเลย นกกาน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่เชื่อลองสังเกตดูเลยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นธรรมชาติล้วนๆ นะครับ เสียดายจัง มันมีแต่ป่าเฟือเยอะแยะเลยครับ เราเข้าไปใกล้ๆ เขาไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มีแต่ป่าเฟือทั้งนั้นเลยครับ นี่ เราเดินมาถึงปั๊บมันบินหนีหมดเลยครับ นี่ เราไม่ได้ไปถ่ายทำอะไรเลยแหละ เราแค่มาถ่ายทำเฉยๆ แต่มันคิดว่าเราไปยิงอะไรเขา ว่าเขาบินหนีหมดเลยนี่ เดินใกล้ๆ ไม่ได้หรอกนะ โอ้ นี่มีทั้งนั้นเลยครับ เยอะแยะ <coughs> นู่นมันอยู่แถบข้างนู่นครับพ่อแม่พี่น้อง แถบนู่นแหละ อยู่แถบข้างนู่นเลยแหละ เยอะแยะเลยแถบนู่น ข้างในนู่นเลย อู้ ข้างในนู่นเยอะแยะ แต่มองไม่เห็น เสียดายจังเลย มองเห็นแต่อยู่ตรงนี้น้อยหนึ่ง แต่มันบินไปหมดแล้ว ไม่ค่อยเหลือแล้ว โน่นบินไปหมดอีกแล้วเนี่ยนะ บินอีกแล้ว มันกำลังสว่างอยู่ มันยังไม่มืด มืดนี่มันนอนเต็มนี่แหละ แต่นี่มันสว่างอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันยังสว่างอยู่ แล้วก็มันยังกลัวอยู่ เห็นเราเดินมามันบินหมด เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันบิน เราไม่ได้มาทำอะไรเราแค่มาถ่ายเฉยๆครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่มาถ่ายเฉยๆมาถ่ายรูปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับว่าอยู่ที่ตำบล คลองเป้งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามีนกปากห่างมานอนตรงนี้เยอะ เนี่ยสวยงามมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับ สวยงามมากนี่ หาชมได้ยากมันไม่ใช่หาชมง่ายๆครับต้องมาถึงรังของมันได้ชม เราอยู่ข้างนอกไม่ได้มาชมหรอก เพราะมันไปไกลมันไม่ได้มันบินหมด อันนี้ผมมาถอนไม่กล้าเสียงดังๆเลยแหละแค่ถ่ายเสียงเบาๆนี่แหละ เสียงดังมันหนีหมดมันไม่อยู่ มันไม่อยู่ นี่ดูครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยแหละ มีตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยมันมาทำรัง พ่อแม่พี่น้องรู้ไหมตัวใน ลูกไอ้ตัวในพ่อไอ้ตัวในนี่ ไอ้ตัวที่ปากสั้นๆนะพ่อแม่พี่น้องไอ้นั้นเป็นลูก สังเกตดูนะครับพ่อแม่พี่น้องลองสังเกตดูไอ้ตัวในปากสั้นๆนั่นนะ ปากสั้นๆยืนตัวตรงๆเลยครับมันไม่ค่อยจะบินไปไหนนะครับ อันนี้แหละเป็นตัวลูก แต่ตัวในบินไปบินมาบินไปบินมาเนี่ย ไอ้นั้นเป็นพ่อเป็นตัวผู้ตัวเมียแหละ โอ้โหสวยงามมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ธรรมชาติล้วนๆนี่แหละ เสียดายจังมันเข้าใกล้ไม่ได้นี่ เข้าใกล้ปุ๊บบินหนีเข้าใกล้ปุ๊บบินหนีหมดเลยเสียดายมากเลย นี่ดูตรงนี้มันนอน เต็มนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับ <coughs> จะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหม สวยงามมากเลยครับมีลูกเท่านั้นเลยตรงนี้มีลูกเท่านั้นเลยครับ มีลูกรุ่นๆเลยครับตรงนี้แหละ มีแต่ลูกตรงนี้ โอเคครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับผม